สวัสดีครับเกษตรตามฝันนะครับผม ครับมื้อนี้ก็จะพามาชมนะครับผักกระเฉดนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะมานำเสนอนะครับ ขอ ขอแนะนำนะครับ ผมสำหรับคนที่กำลังคิดจะ หาอาชีพนะครับหรือว่าปลูกผักกระเฉดไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับ ผม ครับหรืออาจจะ เหลือก็เอาไปจำหน่ายนะครับ ผม เหมือนจะบอกประสบการณ์สู่ฟังเลยนะครับ ว่า เฮาสมควรที่จะปลูกผักกระเฉดบ่แล้วก็เฮาปลูกไปแล้วจะเกิดหยังขึ้นนะครับ ผม ครับสิ่งแรกนะครับ ผมที่เฮาต้องรู้นะครับ ผม ก็คือ อ่า ปลูกผักกระเฉดนี่ปลูกง่ายนะครับ ผม แต่ว่า อ่าทำลายยากนะครับ ผมที่เฮาต้องรู้เลยครับคือปลูกง่ายแต่ว่าทำลายยากหมายความจังไดวะก็คือเขาจะแพร่เร็วแรงนะครับ ผม ครับผม ครับแต่ก่อนมัน อ่าเคยเป็นตรงนี้มันเคยเป็นอัน ปลูกบัวมาก่อนนะครับ ผมบานนี้พ่อ ผมเอาผักกระเฉดมาปลูกใส่แค่ กอเดียวนะครับ คือเอายอดมาแล้วก็มามัด เอาปักสลักไม้ไผ่นะครับ ผม อ่าภายในเวลาปีหนึ่งนี่ครับเขาสามารถแพร่ไปได้เครื่องซ้าแหละครับ ผม นี่ครับเบิ่งผักกระเฉดทั้งนั้นนะครับ ผม ขนาดบัวถือว่าเก่งๆเลยยังสู้ผักกระเฉดบ่ได้นะครับ ผมอันนี้ใครจะคิดเนี่ยต้องใครที่คิดจะปลูกผักกระเฉดต้องคิดดีๆนะครับ ว่า ผักกระเฉดนี่ ปลูกแล้วถอนตัวยากนะครับ ผม ปลูกง่ายอยู่ครับ แต่ว่าถ้าคิดอยากสิสิเซาปลูกนี่ เป็นเรื่องที่ เอ่อ ยุ่งยากลำบากนะครับ ผมเขาสิกำจัดยากแห้งนะครับ เขาแพร่ไว้นะครับ ผม ครับ อ่าก็อย่างที่สองนะครับ ผม ถ้า กากสืบเนื่องมาจากที่เขาแพร่ไว้นะครับ ถ้าท่านจะคิดเลี้ยงปลาหรือ สัตว์น้ำนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นการยากอยู่นะครับ เพราะเขาจะแพร่คุ้มน้ำไปหมดเลยนะครับ อากาศในน้ำก็สิน้อยนะครับ ผม อ่า ครับปลาก็อาจจะตายได้แล้วบ้านก็ในอันผักกระเฉดมันก็จะเป็นหม่องหลบซ่อนอย่างดีนะครับพวกงูกินปลาต่างๆนะครับ ผม ครับก็จะเป็นเรื่องยากที่จะเลี้ยงปลานะครับ ผม แต่ก็ที่สำคัญเขาเลี้ยงปลากินพืชไว้นะครับเนาะเช่นปลาตะเพียนนะครับ เขาก็จะมากินนั่น ยอดกินหยังของผักกระเฉดได้นะครับ ผม ครับนี่คือเราเรื่องการเลี้ยงปลานะครับ อันนี้คือประเด็นที่สองครับอ่าอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ผม ที่เราต้องรู้ไว้นะครับ อ่า ผักกระเฉดนี่ ถ้าต้องการให้เขา อวบนะครับ ผมและก็สวยงามนี่ครับยอดยาวนี่ครับ ปุ๋ยต้องถึงนะครับ ผมปุ๋ยต้องถึง ถ้าว่าปุ๋ยบ่ถึงยอดเขาจะเป็นลักษณะยอดหน่อยๆนะครับ แล้วก็ มีความเหนียวนะครับ ผม ครับ เนี่ยถ้าถ้า ถ้าปุ๋ยบ่ถึงนะครับ ผม ครับต้องใส่ผักกระเฉดใส่ปุ๋ยหลายนะครับมันจั่งสิงามนะครับผม ครับ แล้วก็มาประเด็นต่อมานะครับผม ครับ เอ่อ ที่เราเห็นกันเอาไปยาวๆจั่งซี้นะครับ อาจจะคนจะตัด ตัดที่ห้าสิบเซนนะครับผม หรือจะสี่สิบเซนแล้วแต่คนนะครับ ก็ใช้การได้แค่ส่ำนี้นะครับผม แค่ส่ำนี้ แต่ยอดไปหา เอ่อ แต่ แต่นี้ไปหายอดก็สิประมาณ เอ่อ คืบหนึ่งของผมนี่ครับ ใช้การได้แค่นี้นะครับ ที่เหลือจะหยาบแรงนะครับ กินบ่ได้ ครับผม นะครับ มันจะหยาบแรงนะ เหนียวว่าซั่นเถาะ ยำก็บ่ขาดนะครับผม โดยการในส่ำนี้ ครับ เวลาเราไปจำหน่ายนี่ก็ หรือเราไปรับประทานนี่ก็จะเป็นปัญหาอยู่นะครับ มันได้รับประทาน มันได้กินได้แค่นี้นะครับผม เห็นว่ายอดยาวๆ ผักบุ้งนี่มีโอกาสตัดนะครับเนาะ ซอยมาได้หลายอยู่ แต่ผักกระเฉดกินได้ส่ำนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาสำคัญในการที่เราเอาไปจำหน่ายนะครับผม ครับ อ่า แล้วสิ่งที่ อ่า พี่น้องเห็นผมลูบบ่ครับนี่ เวลา อ่า แม่ ถ้าเราเป็นขายส่งเนาะ เขาเจ้าก็สิตัดเอาไปทั้ง อ่า ยาวๆ แล้วก็มีฟองน้ำเขานะครับผม แต่ว่าถ้าบ่แม่นเราไปขายปลีกนะครับ ถ้าเรา เราต้องเสียเวลามาลูบเอาตัวขาวๆนี่ออกครับ ฟองน้ำที่เกาะให้เขาลอยน้ำได้นี่ออกให้ลูกค้านะครับผม เพราะว่าถ้าเราบ่ลูบออกนะครับ อ่า เราไปขายนำตลาดนัดหรือขายนำปลีกนี่ อ่า คนจะบ่ค่อยซื้อนะครับผม ซึ่งเสียเวลามากเลยครับผมนี่ กว่าจะเอารากแล้วก็มาลูบเอาตัว อัน เอาฟองน้ำเขาออกนี่ครับผม ครับ บาง ครับ กินได้ส่ำนี้นะครับผม ครับ อ่า แล้วก็ประเด็นต่อมานะครับผม ก็คือประเด็น อันนี้นะครับสิพามาเบิ่งตรงนี้ ตรงยอดนี้นะครับ ผักกระเฉดนี่ผมให้เต็มที่นะครับผม ได้แค่ อ่า สามเดือนนะครับ เขาจะแก่ครับ เขาจะเริ่มมีหมาก อ่า นี่ครับ มี มีออกดอก นี่ครับ เบิ่งดอกเขากันครับ ดอกเขาจะสีเหลืองนะครับผมนี่ ลักษณะของดอกเขา ครับ ออกดอก และก็สิมาตามด้วย อาการเป็นเมล็ดนะครับผม ครับ พอเขาได้เป็นเมล็ดแล้วยอดเขาสิบ่สวยนะครับผม ครับ แล้วเขาจะแข็งกระด้างนะครับ เอ่อ ว่าง่าย เพราะบอกไงก็คือว่าได้สามเดือนแล้วผักกระเฉดจะจะเริ่มบ่สวยนะครับผมจะเริ่มเป็นเม็ดเป็นหยังไปนะครับผม เดี๋ยวมันเป็นยอดงามๆเหมือนตอนต้นฝนนะครับตอนนี้ต้นฝนก็จะออกยอดงามแห้งนะครับผม ครับนี่คืออีกประเด็นหนึ่งนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับผม ครับ ผักกระเฉดนี่เราต้องดูตัดนะครับผม ต้องดูตัดออกถ้าบ่ตัดออกนี่ บริเวณนี้เขาเกิดมีความหนาแน่นเขาจะทับกันนะครับผมระหว่างนี้ พวก อันก้านต่างๆนี่ครับเขาจะสู้ขึ้นเหนือน้ำนะครับผม ทำให้ยอดเขาเป็นลักษณะแข็งๆนะครับ ยอดเป็นยอดแข็งนะครับผม ยอดแข็งกระด้างนะครับจะจะบ่มีฟองน้ำอยู่งั้นเถาะ อ่า ถามว่าไปรับประทานได้บ่ก็ได้อยู่ครับแต่ว่า เอ่อเวลาไปขายมันก็จะเป็นแข็งๆนะครับเนี่ยผมนี่ เราต้องดูตัดนะครับถ้าบ่ดูตัดมันก็จะเป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง มันจะแผ่วไปเรื่อยๆนะครับผม แต่มองในที่มันแน่นมันก็จะ สู้ขึ้นครับผมมันก็เป็นก้านแข็งๆนะครับผมลักษณะแข็งๆก้านน้อยๆนะครับ เราต้องดูตัดนะครับผม ครับ เบิ่งพี่น้องลักษณะจังซี่นะครับ นี่ครับผมเขาสู้ขึ้นเขาแน่นแห้งแล้วบัดเขาสู้ขึ้นเหนือน้ำแล้วครับผม มันจะแน่นและแห้งนะครับ ครับนี่คือเราต้องดูตัดนะครับผักกระเฉดนี่ สรุปแล้วครับประเด็นหลักๆในการปลูกผักกระเฉดนี่นะครับผมที่จะก่อนจะคิดนะครับก่อนคิดที่จะปลูกนะครับ คนหลายคนอาจจะการอาชีพและการหารายได้นะครับก่อนที่จะปลูกผักกระเฉดได้คิดดีๆนะครับว่าเรามีเวลาในการเบิ่งบ่นะครับผม แต่ก็แต่เราก็ต้อง เอ่อรู้ไว้เลยนะครับว่า ผักกระเฉดเป็นผักที่ปลูกง่ายนะครับแต่ว่าถ้าคิดจะกำจัดนี่กำจัดยากครับยากกว่าผักบุ้งอีกนะครับผม
<chuckles> อื้อหือ
เห็นไหม
เห็น
อ่ากด stop
สต็อป